ดีค่ะ มาติดตามชีวิตปังปังกันค่ะ ปังปังทานอะไรเอ่ย
เอาโยนทิ้ง
แม่พรซื้ออะไรมาให้ปังปังอะลูก แม่พรซื้ออะไรมาให้ อร่อยไหม Corn Snack นะคะ Corn Snack ขนม Corn Snack ขบเคี้ยว เจ้าปังชอบมาก นี่ ใครอยากทำบุญนะคะ ส่งมาผ่านพระมิวได้นะ น้องหมาชอบนะคะ นี่ น่าอร่อยอ่ะ ปัง ปังอร่อยไหมปัง
คนก็กินด้วย
<laughs> แม่พรบอกอร่อย แม่พรซื้อมาให้นะคะ แม่พรเก็บมาเลี้ยงนะคะ รักเหมือนลูกเลยค่ะ กินใหญ่เลย ทีนี้เลิกเห่าเลย เจอขนมเลิกเห่าเลย
พอแล้ว ใส่แค่นี้ใช่ไหม
จ้า อร่อยไหม
ถามก็อร่อย
เดี๋ยววันศุกร์ซื้อมาฝาก วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้พี่มิวเลิกงานนี่ เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้พี่มิวไม่ทำงาน แม่มิวไม่ทำงานนะคะ นี่เรามาดูกัน ยี่ห้ออะไรนะคะแบ็ค บิต บิตตี้หรือเปล่าคะ อ่านว่าอะไรเนี่ย บิตตี้เหรอ เราจะไปอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ Corn Snack นะคะ เดี๋ยวแม่พรบอกให้โอโยนให้อีกนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวนะ อย่ามาแย่งนะ อย่าเพิ่งมาแย่งแม่มิวนะ โอ้ยนี่อ่ะ แม่มิวตากแดดตัวดำหมดแล้ว เล็บเล็บตัดหมดแล้ว ไม่มีความสวยแล้ว ทำงานเป็นแม่บ้าน เริ่ม พอแล้ว เดี๋ยวท้อง ม่วน งำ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  อร่อยไหม เคี้ยวมันๆเลย งำ เอาชิ้นหนึ่งไหม เอาชิ้นหนึ่งแล้วพอแล้วนะ จะไปทำงานแล้ว เอาล่ะ ทานที่มือเลย ทานที่มือเลยค่ะ ปริ้ง หมากินขนมคน หมากินขนมคน <laughs> อร่อยไหม หมดแล้ว ปัง ปังขอมือหน่อยเร็วปัง สวัสดีเรา ปังสวัสดีก่อนเร็วปังสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีพี่มิวก่อนเร็ว ปัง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 ปุริเยปัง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  สวัสดี เอาเลียใหญ่เลยเลียใหญ่เลย เลียใหญ่เลย <laughs> เลียใหญ่เลย ไปพี่มิวไปทำงานแล้วนะ พอแล้ว พอแล้วเอาอีกชิ้นก็ได้ เอาอีกชิ้นก็ได้ใจดี แม่พรซื้อมาไม่ใช่แม่มิวซื้อหรอก เอาเลย อุ้ย โอเค จะไปทำงานแล้วนะ ไปทำงานแล้วนะ ไม่มากระโดดเกาะเราเลยเพราะได้ขนม บอกไปทำงานไม่มากระโดดเกาะเราเลย ไปแล้วนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ เลิฟๆนะคะทุกคน ตามติดชีวิตปังๆค่ะ